ป้ายยาวิตามินกล่องชมพู สาวๆที่เป็นไทรอยด์อยู่กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของคุณผู้หญิงโดยตรงนะคะ ในหนึ่งกล่องนะพี่ๆจะมี สามสิบ ซองนะคะ จะเป็นแบบซองๆแบบนี้เลยนะคะ นี่หนึ่งกล่องเนี่ยจะมีแบบนี้นะคะ สามสิบ ซองค่ะทานได้ หนึ่ง เดือนนะคะ ซึ่งตัววิตามินนะคะก็จะทานง่ายมากๆค่ะ ตัวนี้นะชงทานกับน้ำเย็นๆได้เลยนะคะ น้ำปริมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ดื่มทานได้เลย อันนี้จะเป็นวิตามินนะคะที่ใส่ลงไปนะคะ มีอย.มีฮาลาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในนี้เนี่ยมีตัววิตามินอะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีทอรีนค่ะที่ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิง ช่วยให้ประจำเดือนนะคะมาเป็นปกติค่ะ และลดอาการปวดท้องประจำเดือน มีแอลไลซีนนะคะ ช่วยกระตุ้นการผลิต growth hormone ช่วยเผาผลาญไขมันค่ะ และช่วยเสริมมวลกล้ามเนื้อ มีโสมอเมริกันนะคะบำรุงร่างกาย ชะลอวัย และปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ มีสารสกัดจากชาเขียวนะคะ ช่วยให้ร่างกายสดชื่น ช่วยเผาผลาญไขมัน และชะลอวัยค่ะ มี แอล-อาร์จินีน นะคะ ช่วยการไหลเวียนโลหิตค่ะ และช่วยให้ผิวพรรณสดใส มีโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ เป็นแหล่งพลังงานให้แก่เซลล์ค่ะ และทำให้หัวใจแข็งแรง มีวิตามิน บี หก บี เก้า แล้วก็ บี สิบสอง นะคะ ช่วยในกระบวนการการเผาผลาญ มี resveratrol นะคะ ที่ช่วยต้านการอักเสบ สารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัยนะคะ และช่วยฟื้นฟูร่างกาย มีไทโรซีนนะคะ เป็นสารอาหารค่ะ ช่วยในเรื่องของความจำ กระตุ้นการทำงานของสมองค่ะ มีวิตามินซีนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ และเสริมภูมิคุ้มกัน มีกลูตาไทโอนนะคะ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกายค่ะ นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆบางส่วนนะคะ ของตัววิตามิน e-W วิตามินกล่องสีชมพูนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์เลขห้าไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะแนะนำเพิ่มให้นะคะ